สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ในเว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ในวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับให้ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรภายในพระราชฐานสำคัญต่างๆ ตามความสะดวกในการเดินทางดังนี้ ที่พระบรมมหาราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ส่วนที่พระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ พระตำหนักภูพานราชนิเวศจังหวัดสกลนคร และพระตำหนักทักษิณราชนิเวศจังหวัดนราธิวาสจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยขอความร่วมมือโปรดแต่งกายสุภาพ สุภาพบุรุษงดสวมกางเกงยีน สุภาพสตรีสวมกระโปรงหรือผ้านุ่ง และกรุณาปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า